Inbox หน้าชายามเช้าครับผมคือ เอฟ ซี ทักเข้ามาบอกว่าพี่ตูนรู้ข่าวเรื่องที่ต่างชาติลงลงข่าวนะ ว่าประเทศไทยส่งอินเทอร์เน็ตส่งไฟให้กับแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ใช้หรือยัง ไอเรานี่คือขยี้ตาดูเลยแบบเฮ้ยรัฐบาลบ้านเรามันระยำขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยถ้านี่เป็นข่าวจริงนะ คือผมพูดได้เลยว่ารัฐบาลบ้านเราโคตรโจรเลยอะ่ะผมไม่รู้ว่าคือใครนะ แต่ที่รู้คือเวลามีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอ่ะ ความรับผิดชอบมันคือของรัฐบาล ไม่ว่าไม่ว่ารัฐบาลจะงงๆเฮ้ยฉันไม่รู้เรื่องมันเป็นการทำของคนล่างๆหรือเปล่า รับผิดชอบ รับผิดชอบร่วมกันครับผม แล้วถ้ามีใครออกมาชี้แจงอะไรแบบนี้แล้วท่านเห็นข้อมูลตรงนี้แล้วแล้วท่านยังนั่งเหมือนนั่งเฉยทำเหมือนคนไม่ท้องไม่รู้ร้อนก็คือต้องรับผิดชอบ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆนะ แล้วทีเนี้ยผมงงมากเวลาแบบว่า ถ้ามีข่าวแบบนี้เกิดมาจริงๆ ผมอยากดูว่าเขาจะ speed ไวแค่ไหนในการออกมา take action ในการออกมาปราศรัยประกาศ ปฏิเสธข้อมูลต่างๆ เพื่อรักษาหน้าตาของคนในประเทศไทย แต่ที่ผ่านมาผมเห็นช้าตลอดเลยนะ ถ้าสมมติมีข่าวแบบนี้นะ ก็เอา